การเตรียมความพร้อมในสภาวะอากาศร้อนจัดเป็นขั้นตอนสำคัญมีดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพการทำความเย็น ในสภาวะอากาศร้อนจัดความเย็นเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อลดความร้อนของร่างกายการใช้พัดลม เครื่องปรับอากาศ หรือการใช้พื้นที่ร่มเงาเป็นต้นเป็นวิธีที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสะดวกมากขึ้น ในสภาวะอากาศร้อน สอง การบริโภคน้ำเพียงพอ การดื่มน้ำมากเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญในสภาวะอากาศร้อนเนื่องจากการแพ้อาหาร และน้ำตาลอาจเป็นสาเหตุของอาการตัวร้อน และปัญหาสุขภาพอื่นๆ หากไม่ได้รับน้ำเพียงพอ
สาม การใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสม การใส่เสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดี และมีส่วนรองรับการระบายความร้อนเช่นเสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุที่ระบายความร้อนได้ดีเสื้อผ้าที่หนาและมืดสีสี่ การหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลาที่ร้อนที่สุด หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของวันเช่นช่วงเช้าและบ่ายเนื่องจากอากาศร้อนจัดสามารถทำให้ร่างกายเกิดความเครียดและอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ
ห้า การเตรียมพร้อมในการดูแลสุขภาพ การเตรียมพร้อมโดยการรักษาสุขภาพอย่างเหมาะสม เช่น การใช้ครีมกันแดด การใส่แว่นกันแดด และการใช้บังตาที่มีช่องระบายอากาศ หก การเตรียมพร้อมในการป้องกันภาวะแสงแดด การใช้ที่ร่ม การใช้ครีมกันแดด และการสวมหมวกกันแดดเป็นต้น เพื่อป้องกันการได้รับแสงแดด โดยตรงที่อาจทำให้เกิดอาการอย่างแสบร้อน และการเสี่ยงต่อการเป็นโรคผิวหนังในสภาวะอากาศร้อน